รีโวติดตั้งชุดเทอร์โบอินเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ร้านชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีกับสาวน้อยหน้ามนคนเสียงแหลมอีกแล้ว วันนี้พาทุกคนมาดูวันนี้ลูกค้าเข้ามาทำการติดตั้งชุดเทอร์โบอินเตอร์ตามแม่ค้าตัวเล็กไปดูกันเลยค่ะว่าชุดนี้ได้อะไรบ้างมาช่างภูมาใกล้ๆเลยค่ะ ในส่วนของชุดนี้นะคะ ลูกค้าทำการเลือกเทอร์โบเป็นของเฟก เอฟ ห้า แบบนี้เลยแต่ช่างภูเข้ามาใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ เป็นใบแดงแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เอฟ ห้า นะ ในชุดนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะ เอฟ สี่ หรือว่า เอฟ ห้า นะ ราคาเท่ากันนะคะ ในส่วนของอินเตอร์นะคะ ลูกค้าทำการเลือกอินเตอร์เป็นแบบดัดทรายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนเขาหล่อนะคะ ก็จะเป็นของเฟกแบบนี้เลยนะคะ ครบเซตแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจนะคะ อยากทำการติดตั้งชุดเทอร์โบอินเตอร์ก็สามารถทักสอบถามเราได้เดี๋ยวตามไปดูอีกคันนึงค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะวีโก้ค่ะวีโก้คันนี้เข้ามาทำการนะคะ remap ค่ะช่างคิดเจออะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ไม่ก็แค่บอกให้พี่เขาทำ บอกให้พี่เขาทำเซตเบื้องต้นก็คือพวกเป่ากรองอากาศล้าง air four แล้วก็เปลี่ยนกรองดีเซลก่อนก่อนที่เราจะเริ่มจูนรถ คือคือต้องต้องดูก่อนว่าที่เก่าเขาจูนมาแบบไหนดีแล้วหรือยังก่อนจะแก้ไม่ใช่แบบลงมือแก้เลย
ใช่ ใช่ ใช่เลยนะมาดูของนี่คันนี้คันนี้ตามมาเลยค่ะช่างภู นะคะคันนี้ก็ชุดเทอร์โบอินเตอร์เมื่อกี้นะคะกำลังทำการติดตั้งให้ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็วีโก้เหมือนกันนะคะคันนี้เข้าเข้าเข้ามาทำการนะคะ ล้าง ไอ ดี อุด อี จี อาร์ นะคะ เปลี่ยนกรองนะคะนี่นะคะ ในส่วนของคันนี้รีโวค่ะที่ช่างหลุยกำลังทำอยู่นะคะ ก็คือทำการแก้วาล์วนะคะ ตัวแก้วาล์วของทางร้านเราก็ทำการวัดทุกตัวทุกจุดนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากเปลี่ยนโซ่แก้วาล์วเทอร์โบอินเตอร์ยกคลัตช์นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเอ้ยเปลี่ยนอีกคันนึงอีกคันนึงยังไม่จบยังไม่จบยูใส่ค่ะอีกคันนึงขอยูใส่เปลี่ยนเปลี่ยนปลายหัวฉีดคันนี้คันนี้ remap เสร็จแล้วนะคะคันนี้ remap คันนี้ remap แล้วก็คันไหนคันนู้นคันนู้นเปลี่ยนปลายหัวฉีด สองจุดสี่ ไอ อาร์ นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจนะคะมาทางนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากทำเซตต่างๆที่แม่ค้าเคยพูดไปนะคะ สามารถทักสอบถามเราได้เลยชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีหรือจะโทรสอบถามที่ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด เจ็ด หก หก ห้า สี่ ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ